ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ตกใจ เน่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 สามสีไม่เอานะลูก โอ้มาหาแม่ค่ะลูก มาหาแม่ค่ะลูก โอ้ มาหาแม่ค่ะลูก มาหาแม่ มาลูกมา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 แม่อยู่นี่ โอ้ อุ้ยไหนดูสิลูก อึ๊บ อืม จ๋า จ๋าลูก น้องข้าวสวยเขาติดสัดนะคะ เขาเริ่มเป็นสาวเต็มตัวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องเอาน้องไปทำหมัน จ๋า สงสารจังเลยลูก สงสารข้าวสวยจังเลยค่ะลูก ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็หายนะคะลูก ค่ะ เดี๋ยวก็หายนะ อดทนหน่อยนะลูกนะ จ้า ค่ะ อืม มันเก่งของแม่ หนูอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ะ อืม ตามวัยของเขานะคะ ถึงเขาจะเดินไม่ได้ แต่อย่างอื่น อย่างอื่นเนี่ยเขาปกติทุกอย่างนะคะ ค่ะ น้องเขาก็ต้องมีอาการของน้องเนาะ โอ้ย สงสารลูกแม่จังเลยเนี่ย ขาน้อยๆเนี่ยฮะ ขาน้อยๆเนี่ยลูก ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ให้หนูหายจากตรงนี้ก่อนแม่พาหนูไปทำหมันนะลูกนะ เพราะหนูฉีดยาครบแล้ว อืม แล้วก็ทำลูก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 ก็ทำร้องเสียงดังโอ้มันติดเหรอคะลูกมันติดมันติดมันติดโอ้ค่ะลูกโอ้ยอืมหนูเป็นสาวแล้วอดทนไว้นะลูกนะเดี๋ยวก็หายนะลูกนะโอ้ยกิ้งเกียกไปทั่วเลยลูกเอ้ยสงสารจังเลยลูกสงสารมากๆเลยค่ะเกียกกิ้งไปทั่วเลยลูกอุ้ยมาแม่อุ้มแม่อุ้มมาลูกนะแม่อุ้มนะคะแม่อุ้มนะคะลูกโอ้แม่อุ้มลูกรักของแม่อืมอืมก็หายนะคะค่ะเดี๋ยวก็หายนะคะน่าสงสารค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินนะคะสงสารจังเลยค่ะลูกอดทนนะลูกนะอดทนไว้นะเดี๋ยวหนูหายจากเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวแม่จะพาไปทำหมันนะคะอดทนไว้นะคะเด็กดีของแม่นะคะน้องอ้วนท้วนสมบูรณ์ร่างกายน้องดีน้องก็เลยเป็นสาวแล้วแต่งตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ